มองอะไรพี่มีเมียแล้วน้อง
สิบ่ไปสายจนกว่าเมียอ้ายสิไป กูบ่แอบฮักอายมาโดนปานใด แอบมองตั้งแต่โตอายบ่มีเมียเด้อ สิหลับตาลงเมื่อใด ยังขึ้นเสียดายเสมอ นอนพอเจ้าของที่เพลอปล่อยอายลุกมือ ถึงสิมีเมียแล้วน้องก็ยังรอ
คนรอพี่มา อย่าหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยที่ลงบ้าน รอ บ่นานเด้อน้องเมียเพ้อเจอกันไหม ห้ามเออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงาม เออ